เฮ้ย เลย์พิมพ์ลายยุงที่ถุงด้วยว่าอุบัติเหตุปะเนี่ย อันนี้ซองแกะแล้ว อันนี้อีกซองนึงยังไม่แกะซื้อมาจากเซเว่นเลย มันไม่ได้แบบ defect อันเดียวแล้วเนี่ยนี่มันแบบยุงไปตายอยู่ตรงแม่พิมพ์ป้าโอ้โหขาอย่างยาวอ่ะ เฮ้ย เลย์พิมพ์ลายยุงที่ถุงด้วยว่าอุบัติเหตุปะเนี่ย อันนี้ซองแกะแล้ว อันนี้อีกซองนึงยังไม่แกะซื้อมาจากเซเว่นเลย มันไม่ได้แบบ defect อันเดียวแล้วเนี่ยนี่มันแบบยุงไปตายอยู่ตรงแม่พิมพ์ป้าโอ้โหขาอย่างยาวอ่ะ
วันนี้กลับมาดูเซเว่นที่ออฟฟิศว่าเลลายยุงยังมีอยู่หรือเปล่ามาดูกัน ไหนไหนไหน นี่มันยังมีอยู่นี่ไง เอ๊ะแต่มันมีแค่2ซองเองนะมีแค่ข้างหน้าเขาตั้งใจเอามาโชว์ปะเนี่ยแต่คิดว่าไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นล็อตเก่ามากกว่าดู
เฮ้ย เลย์พิมพ์ลายยุงที่ถุงด้วยว่าอุบัติเหตุปะเนี่ย อันนี้ซองแกะแล้ว อันนี้อีกซองนึงยังไม่แกะซื้อมาจากเซเว่นเลย มันไม่ได้แบบ defect อันเดียวแล้วเนี่ยนี่มันแบบยุงไปตายอยู่ตรงแม่พิมพ์ป้าโอ้โหขาอย่างยาวอ่ะ
วันนี้กลับมาดูเซเว่นที่ออฟฟิศว่าเลลายยุงยังมีอยู่หรือเปล่ามาดูกัน ไหนไหนไหน นี่มันยังมีอยู่นี่ไง เอ๊ะแต่มันมีแค่2ซองเองนะมีแค่ข้างหน้าเขาตั้งใจเอามาโชว์ปะเนี่ยแต่คิดว่าไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นล็อตเก่ามากกว่าดู
เฮ้ย เลย์พิมพ์ลายยุงที่ถุงด้วยว่าอุบัติเหตุปะเนี่ย อันนี้ซองแกะแล้ว อันนี้อีกซองนึงยังไม่แกะซื้อมาจากเซเว่นเลย มันไม่ได้แบบ defect อันเดียวแล้วเนี่ยนี่มันแบบยุงไปตายอยู่ตรงแม่พิมพ์ป้าโอ้โหขาอย่างยาวอ่ะ
วันนี้กลับมาดูเซเว่นที่ออฟฟิศว่าเลลายยุงยังมีอยู่หรือเปล่ามาดูกัน ไหนไหนไหน นี่มันยังมีอยู่นี่ไง เอ๊ะแต่มันมีแค่2ซองเองนะมีแค่ข้างหน้าเขาตั้งใจเอามาโชว์ปะเนี่ยแต่คิดว่าไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นล็อตเก่ามากกว่าดู
เฮ้ย เลย์พิมพ์ลายยุงที่ถุงด้วยว่าอุบัติเหตุปะเนี่ย อันนี้ซองแกะแล้ว อันนี้อีกซองนึงยังไม่แกะซื้อมาจากเซเว่นเลย มันไม่ได้แบบ defect อันเดียวแล้วเนี่ยนี่มันแบบยุงไปตายอยู่ตรงแม่พิมพ์ป้าโอ้โหขาอย่างยาวอ่ะ
วันนี้กลับมาดูเซเว่นที่ออฟฟิศว่าเลลายยุงยังมีอยู่หรือเปล่ามาดูกัน ไหนไหนไหน นี่มันยังมีอยู่นี่ไง เอ๊ะแต่มันมีแค่2ซองเองนะมีแค่ข้างหน้าเขาตั้งใจเอามาโชว์ปะเนี่ยแต่คิดว่าไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นล็อตเก่ามากกว่าดู
เฮ้ย เลย์พิมพ์ลายยุงที่ถุงด้วยว่าอุบัติเหตุปะเนี่ย อันนี้ซองแกะแล้ว อันนี้อีกซองนึงยังไม่แกะซื้อมาจากเซเว่นเลย มันไม่ได้แบบ defect อันเดียวแล้วเนี่ยนี่มันแบบยุงไปตายอยู่ตรงแม่พิมพ์ป้าโอ้โหขาอย่างยาวอ่ะ
วันนี้กลับมาดูเซเว่นที่ออฟฟิศว่าเลลายยุงยังมีอยู่หรือเปล่ามาดูกัน ไหนไหนไหน นี่มันยังมีอยู่นี่ไง เอ๊ะแต่มันมีแค่2ซองเองนะมีแค่ข้างหน้าเขาตั้งใจเอามาโชว์ปะเนี่ยแต่คิดว่าไม่ใช่หรอกน่าจะเป็นล็อตเก่ามากกว่าดู